ไหม
ใช่ครับเราเรามองกันเองครับเดี๋ยวเวลาสัมภาษณ์นะครับโอเคตอนนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะครับก็
อืม อืม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Secret Talk อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้อยู่กับพี่บ๊อบนะครับเป็นพี่ท่านหนึ่งที่ผมได้ทำงานร่วมกันมาเอ่อหลายงานแล้วนะครับทำงานเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อพี่บ๊อบแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับว่าพี่บ๊อบทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่บ้างในตอนนี้นะครับ
ครับ ก็ เอ่อเป็นนักพัฒนาชุมชน
ครับ
นะครับในสายงานนักวิชาการ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานเรื่องเกี่ยวกับการสร้างกระบวนการ เกี่ยวกับการพัฒนาคน
ครับ
พัฒนาคนเป็นหลักนะครับ
อืม นะครับเพราะฉะนั้น
แล้วก็มี sideline ก็คือเป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีด้วย
อืม
ในสาขาพัฒนาชุมชน
ทำหลากหลายหน้าที่เลยใช่ไหมครับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับขอนี่ขอแบบขอขออนุญาตนะครับมา
ทำหลากหลายหน้าที่ อืม
Secret Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่บ๊อบพอดีได้ได้ช่วงเวลาและได้โอกาสตรงนี้พอดีนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงวันนี้ใครที่อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานกับคนผมได้ยินมาว่านะครับพี่ด็อกนะครับแอบ
อืม อืมอืม อืม
spoil มานิดนึงว่าพี่บ๊อบเนี่ยทำงานกับสตรีอาสานะครับจนแบบเขารักมากนะครับแล้วก็แบบตอนที่พี่บ๊อบย้ายเนี่ย
อืม
ถึงกับว่าแบบว่า เหมารถบัสรถทัวร์ไปส่งกันเลยใช่ไหมครับอันนี้จริงไหมครับ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับ
คือเอ่อคือเราทำงานกับองค์กรสตรีเนี่ยค่อนข้างมานาน
ครับผม อืม
มานานแล้วก็สิ่งที่ที่เรา เอ่อตั้งใจที่สุดก็คือการจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราโฟกัสไปที่คนอยู่แล้ว
ครับ อืม
อ่าสตรีที่อยู่ในการ control ที่เราเข้าไปเสริมไปเสริมจริงๆแล้วเขามีศักยภาพของเขาเองอยู่
ครับ ครับ
ครับคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องต้องมีปรัชญาเขาเรียกว่าต้องมีปรัชญามั่น มั่นใจในตัวศักยภาพของมนุษย์ก่อน
อืม อืมมีความเชื่อมีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมครับ
อ่าต้องมีความเชื่อว่าเขาเนี่ยมีความสามารถ
อืม
เขาอยากดีอะเขาอยากเป็นคนดีเขาอยากเด่นเขาอยาก อยากอะไรก็ได้ที่เขาเป็นตามทฤษฎีมัสโลอ่ะ
อืมตามทฤษฎีของมาสโลนะครับโอ่เคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงตอนนี้มีคอมเมนต์เข้ามานะครับโอเคสวัสดีครับนะครับมีน้องเพชรนะครับพี่ป๊อนะครับอันนี้เป็นลูกเพจที่ตามผมอยู่นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่เขาก็ชอบเขาก็จะชอบในเรื่องของแนวคิด
อ่า ใช อืม ครับ อืม ครับ
mindset นะครับแล้วก็ออกมาเขาเรียกว่าอะไรออกมาสอนเรื่องการทำออนไลน์ออกมาสอนเรื่อง mindset พวกนี้เรื่องการพัฒนาตัวเองเรื่องพัฒนาแนวคิดอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาในเพจวันนี้นะครับอาจจะแปลกๆบรรยากาศแปลกๆหน่อยนะครับพอดีว่าผมมาทำงานกับพี่บ๊อบพอดีแล้วก็ได้โอกาสสัมภาษณ์กันนะครับอ่ะนี่ผมขอย้อนนิดนึงนะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดกันนั่นก็คือเรื่องของทำงานกับคนอย่างไรให้สำเร็จทีนี้จุดเริ่มต้นในการทำงานกับคนพี่บ๊อบเริ่มทำงานกับผู้คนเนี่ยเริ่มพัฒนาอบรมผู้คนได้อย่างไร
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเริ่มมาอย่างไรจุดเริ่มต้นตรงนั้น
จุดเริ่มต้นก็คือเอ่อผมเป็นนักพัฒนาชุมชน
ครับ
ในอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
อยู่กรมการพัฒนาชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเป็นปลูกฝังก็คือเป็นพัฒนากร
ครับ
จะต้องปลูกฝังให้การทำงานกับชุมชน ชุมชนเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อพวกนี้มันได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เรารับราชการอันดับแรกแล้ว
อืม
ครับทีนี้ แต่ละแต่ละคนก็จะมีความเชื่อแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่แตกต่างกันไป แต่เรามีความเชื่อโดยสนิทใจ
ครับ
ไม่มีความกังขาใดๆทั้งสิ้นว่า เราจะต้องเป็นคนไม่ใช่เป็นคนที่ต้องไปเปลี่ยนเขาแต่เขาต้องเปลี่ยนตัวเอง
อืม อ่าโอเคครับ
อ่าแต่จุดคือเราเป็นคนกระตุ้นเท่านั้นเองครับ
คือ ครับ อ่าคือต้องบอกเลยว่าการทำงานกับคนเนี่ยมันเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้
เราเปลี่ยนผู้คนไม่ได้แน่นอนแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือเราสามารถกระตุ้นอะไรบางอย่าง
ใช่
ให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอ่าตรงนี้คือเป็นเทคนิคนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ได้คือเราอยากจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งหรืออยากจะพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ อืม
เราแค่ไปกระตุ้นเขาเราทำหน้าที่ได้แค่นั้น
ครับ
เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในชีวิตเขาได้
เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้
โอเคเราจะไปเปลี่ยนความเชื่อไปจุดประกายอะไรบางอย่าง
แต่ แต่เขาจะเชื่อเราได้นั้นเขาต้องมีความศรัทธาเรา
อืม ทีนี้นะครับ
อ่า
พี่เริ่มต้น อบรมหรือว่าเริ่มต้นทำงานกับผู้คนเนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่ครับต้องย้อนไปกี่ปี
ประมาณยี่อายุยี่สิบยี่สิบสามปีกว่ายี่สิบสี่ประมาณนั้น
ยี่สิบสามยี่สิบสี่คือจบใหม่ๆเลยก็เริ่มทำงานเรื่องนี้แสดงว่าพี่บ๊อบจบมาทางด้านนี้โดยตรงใช่ไหมครับ
อ่าจะประมาณก็ก็เข้ามา ครับไม่ไม่ผมจบเรื่องของการบัญชี
อืม
ผมทำบัญชีอ่าจบสาขาบัญชี
แล้ว และเหตุผลอะไรที่ที่ทำให้พี่บ๊อบย้ายจากบัญชีมาเป็น
ก็ ก็ไอ
การทำงานกับผู้คนได้
มันมันก็มีอะไรความหักเหของชีวิตมนุษย์อะนะ
ครับ
ซึ่งเราเราก็ตอนแรกเราไม่มีความเชื่อพวกนี้หรอกแต่พอเราทำทำไปจนอายุป่านนี้เรามีความรู้สึกว่า
อืม
เออใช่แล้วมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราให้เราต้องมาหยุดตรงนี้
ครับ
เราต้องทำเรื่องด้านเนี้ย
อืม
แล้วมันก็ถูกจริตกับเรา คือเราทำแล้วมีความสุขด้วย
อืม
อ่า
คือพี่บ๊อบจะบอกว่าใช้ความสุขเป็นตัวนำในเรื่องของการทำงานตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นหลักเลย
อืม
คือเราทำเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเห็นมนุษย์หนึ่งคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเขามีความศรัทธาเราแล้วเราเปลี่ยนแปลงเขาจากจากจาก
ครับ
เริ่มต้น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนกระทั่งมาถึงอีกขั้นหนึ่งไม่ว่าจะมิติเรื่องเรื่องพฤติกรรมมิติด้านสังคม
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนแปลงจากการเป็นคนธรรมดาเป็นเป็นผู้นำได้
อืม
คนที่พูดไม่เก่งเป็นพูดเก่งได้คนที่บุคลิกไม่ดีเป็นบุคลิกดีได้ คนที่เศรษฐกิจไม่ดีสามารถยืนได้
อืม
ชุมชนที่เขาไม่ค่อยมีความสมัครสมานสามัคคีเข้าไปแล้วเขาเกิดความสมัครสมานสามัคคีได้
ครับ
เขามีอะไรต่อยอดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้นี่คือความสุขเราที่มันเกิดขึ้น
อืม อืมคือเราได้เห็นผู้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มดีขึ้นเริ่ม
เรื่องเปลี่ยนแปลงใช่
อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือแบบหน้าที่ของที่พี่บ๊อบทำงานอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้ผมอยากรู้ต่อมาก็คือว่า เวลาที่เราพัฒนาผู้คนหรือเวลาที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรผู้คนเนี่ยนะครับ
อืม
พี่บ๊อบมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่ใช้การทำงานกับผู้คน
ครับ คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องต้องรู้จักคนก่อน
ครับ
รู้จักว่าคนต้องแยกประเภทให้ชัด
อืม
ว่าคนที่เราเข้าไปสัมผัสเนี่ยเขาอยู่กลุ่มไหน
อืม
อ่าอยู่กลุ่มไหนถ้ากลุ่มที่ประเภทหูไวใจสู้
ครับ
อ่าชุดเนี้ยเราเอาอะไรไปใส่เขาก็พร้อม
อืม
เขาพร้อมที่จะตอบรับ อ่าเหมือนเรานึกภาพของของคนที่เอ่อเหมือนแก้วที่ที่ที่มีน้ำอยู่น่ะ
แก้วที่มีน้ำอยู่
บางอ่าบางคนก็เต็มแก้วบางคนก็พร่องแก้วบางคนก็พร้อมจะรับน้ำใหม่ตลอดเวลา
อา ครับ เราต้องวิเคราะห์เขาให้ออกก่อนใช่ไหม
อ่า ต้องวิเคราะห์ให้ออกก่อน ว่าเขาขาดอะไร
อืม ครับ
อ่าหรือเขามีอะไรที่มันเกิน
อืม
อ่า
แล้วต่อมาคือทำยังไงต่อ
ก็คือศึกษาก็ กระบวนการก็คือต้องต้องรู้ว่า เราควรจะใส่อะไรกับเขา
ครับ
อ่าใส่อะไรกับเขาเช่นเขาขาดอะไรซึ่งเขา
อืม
เอ่อ อย่างแรก ที่เราต้องต้องคิดก่อนว่าเขากับเราเนี่ยสามารถเข้ากันได้ไหมเขาจะเชื่อใจเราไหม
ครับ อืม
อ่าเขาจะศรัทธาเราไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนบางคนคุยกันปุ๊บมองตาก็จะ ก็จะรู้เลยว่า
เขาก็ไม่อืม
ว่าเฮ้ยเขาเขาไม่ อ่าเขาไม่เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่เราก็ไม่ควร
อืมเพราะเพราะอย่างที่พี่บ๊อบบอกคือ เราเปลี่ยนใครไม่ได้
ใช่
เพราะถ้าเกิดเขาไม่เชื่อเรายังไงเขาก็ไม่เชื่อเราอยู่อย่างนั้น
ใช่
แล้ว
ครับ
มันมีไหมครับที่แบบอยู่เขาไม่เชื่อเราเลย
มีมันก็มี
แล้วเขาเปลี่ยนมาเชื่อเรา มีไหมครับ
อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
อืมแล้วพี่บ๊อบทำยังไงให้เขาอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนจากความเชื่อพวกนั้นน่ะมา
อ่า มันก็มันอยู่ที่มันอยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลายของเราด้วย
มาเป็นแบบนี้ได้ ครับ
ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
บางทีเขาอาจจะมองไม่ออกว่าเฮ้ยมันเกิดประโยชน์นะ
ครับ
อ่าแต่พอทำเข้าไปจริงๆจังๆเช่นเช่นกระบวนการกลุ่ม
ครับ
ผมเคยเข้าไปคิดสร้างเรื่องสวัสดิการ ในพื้นที่
อืม
สวัสดิการก็คือการเอาเอาเม็ดเงินมารวมกันอะไรกันแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ ที่ด้อยโอกาสกว่า
ครับ
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะล้มเดี๋ยวมันก็จะไม่ไม่เกิดประโยชน์
อืม
สองปีสามปีมันก็อาจจะล้มไป หรือว่ามันก็แค่หวือหวาในช่วงแรก
ครับ
แต่พอทำไปเราก็ใส่ระบบเข้าไปเรื่อยๆให้เขารู้สึก วิธีการทำงานให้เขามีความ สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของเขา สร้างหลักตามวิชาการชัดเจนนะแล้วมันก็เริ่มเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
อย่างบางกลุ่มเนี่ย จากเงิน สามพัน กว่าบาทเป็นเงินเป็นล้าน เดี๋ยวขณะนี้เป็นร้อยล้านก็มี
อืม ครับ
ซึ่งคนเหล่านี้เขาก็นั่งดูอยู่ นั่งดูอยู่ว่าเออกลุ่มนี้มันจะล้มเมื่อไหร่จะล้มเมื่อไหร่ล้มเมื่อไหร่แต่สุดท้ายเขาต้องยอมละเออ
อืม ไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ล้มเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมแหละ
อืม ครับ
อ่าซึ่งเขาก็มาบอกว่าเออช่วงแรกอ่ะเขามองว่ามันไม่น่าจะจริงจังนะ
อ๋อ ไม่น่าจะได้
อ่าแต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับเออมันจริงจังใช้ได้
อืม งั้นตรงเนี้ยผมมองไปสองเรื่องคือหนึ่งเลยทำการที่จะทำให้เขาเชื่อหรือทำให้เขาเปลี่ยนมาเชื่อเราได้เนี่ย
อืม
ก็คือต้องสม่ำเสมอ
ต้องสม่ำเสมอ
ต้องสม่ำเสมอแล้วก็จริงใจกับเขา
ต้องจริงใจครับ
อาอันนี้ก็คือสามารถเอาไปปรับใช้กับได้ทุกคนใช่ไหม
ได้ได้ทุกเรื่องเลย
ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมในชีวิตคือทำอะไรก็ตามทำให้มันจริงจังแล้วก็สม่ำเสมอ
ครับ ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าจริงใจกับเขานะครับพูดจริงพูดตรงกับเขา
ใช่ คือปัญหาอุปสรรคต่างๆมันเยอะมาก
ครับ
บางทีก็ feedback กลับมาบางคนบางทีก็ conflict กับเรา
อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละในโลกมนุษย์
ครับ
มันไม่มีอะไรที่มันจะต้องเอ่อทุกคนต้องมาชอบเราหมด
อืม
มันต้องมีคนทั้งชอบทั้งไม่ชอบ
อ่าคือ
แต่เราก็ต้อง
โอเค
ทำใจกับสิ่งสิ่งเหล่านี้
<chuckles> อืมเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
งั้นผมมองอย่างนี้ได้ไหมครับว่าทุกอย่างมันก็คือธรรมชาติธรรมชาติในการใช้ชีวิตของเราเราก็มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างมีเรื่องบวกมีเรื่องลบตลอดเวลานะครับ
อืม ใช่ ถูกถูกใช่
อ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องบวกเรื่องลบเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของพี่บ๊อบเลยอะตั้งแต่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาผู้คนมานะครับเรื่องที่แย่ที่สุดที่มันกระทบตัวเรามากที่สุดเลยอะคือเรื่องอะไร
อืม ก็มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ เอ่อที่เกี่ยวกับระบบการเมือง
ครับ
ระบบการเมืองเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราเรามีมวลชน
อืม อืม
เราเป็นคนที่อยู่เอ่อสร้างมวลชนได้คนให้ความให้ความศรัทธาไปอย่างนั้นเถอะ
ครับ
เราก็จะมีองค์กรของเราที่อยู่ภายใต้องค์กรมีความเชื่อมั่นเรา ทีนี้พอกระแสการเมืองเข้ามาแล้ว
อืม
เอ่อมันมันไปคนละขั้วกัน
ครับ
บังเอิญชุดที่เราทำอยู่เนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อ่าทีนี้พอมันมีปัญหากันเขาก็ ย้าย อ่าพอฝั่งนี้เขามีอำนาจเขาก็
อืม
ให้เราออกมาจากกลุ่มนั้น
อืม
อันนี้แหละที่เป็นที่มาว่าย้ายแล้วทำไมมีคนไปส่งถึง
ครับ
ถึงหกร้อยเจ็ดร้อยคน
อืม
มันเกิดมาตรงนี้
อันนี้ก็มีทั้งเรื่องแย่และเรื่องดีในเรื่องเดียวกันใช่ไหมถ้าถ้าผมอย่างนี้ก็คือคนที่รักเราเนี่ยเขาก็ยังแบบเขายังเชื่อในตัวเราเขายังศรัทธาในตัวเราเขายังแบบเขาเรียกว่าอะไรถึงแม้วันสุดท้ายที่เราทำงานตรงเนี้ยเขาก็ยังตามไปส่งเราเขาก็ยังแบบว่า
ใช่ ใช่ อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังตามไปขอบคุณเรา ใช่ไหมครับอาโอเค
ใช่ใช่ แต่สิ่งนั้นเราก็จะมองเห็นว่าเออในขณะที่วิกฤตเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็มันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
นี่ชีวิตเราไม่ไม่เคยจะมีอย่างนี้
ครับ
มันกลับเป็นเป็นเป็นการสร้างแรงบันดาลใจได้ซ้ำไปว่าเออ เราต้องทำต่อไปอ่ะ
ครับ
ทำต่อไป
อืม
แล้วพอตอนนี้ก็เราได้กลับมาเหมือนเดิม ก็นี่แหละเป็นแรงอานิสงส์จากจากสิ่งเหล่านี้ที่มันกระเพื่อมมาว่า
สิ่งที่เราเคยทำไว้
ชุมชนสังคมเขาต้องการตัวเรานะอะไรประมาณนี้
อืม งั้นผมอยากถามอย่างนี้ต่อว่าตอนที่เรื่องที่เจอที่เรื่องแย่ตรงนั้นนะครับ พี่บ๊อบแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงพี่บ๊อบก้าวข้ามผ่านอันนี้คือเอาเกี่ยวกับตัวเองเลยอาจจะไม่เกี่ยวกับคนอื่น เวลาที่เราเจอเรื่องที่แย่ที่สุดขนาดนั้นนะที่เราทำงานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่กับตัวเองอะพี่บ๊อบก้าวข้ามผ่านตรงนั้นยังไงความรู้สึกแบบนั้นยังไง
อืม ครับ ในขณะที่เราเป็นเป็นผู้ที่ให้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น
ครับ
ให้เขาคิดบวกอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเวลาเจอวิกฤตกับตัวเองเราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะ
อืม อืม
เวลาเราไปสอนคนอื่นทำไมเราสอนได้
อืม
ให้เขาคิดบวกให้เขามีพลัง อ่ะเราก็ใช้วิกฤตตรงนั้นเป็นโอกาสไปสร้าง
อืม
ไปสร้างที่ใหม่
ครับ
ที่เราไปไปอยู่
อืม เออตรงนี้
ก็ก็ใช้ก็ใช้ มิติ
ครับ
ความคิดเดิมของเราก็คือเราก็ต้องไปจริงใจกับกลุ่มคนกลุ่มใหม่
อืม
ตั้งใจทำงานให้ ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมที่เราเคยทำ แล้วก็ได้ได้คนกลุ่มใหม่
อืม
ได้อีกแบบนึงอีก
ครับ
ได้เหมือนมิตรเหมือนญาติ
อืม
ซึ่งไปทำที่นั่นแล้วรู้สึกว่า ตอนนี้ ย้ายกลับมาแล้วเนี่ย เขายังเป็นเหมือนญาติเราเป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยคนกลุ่มใหม่อ่ะ
เหมือนเดิม อืมคนกลุ่มใหม่ก็ยังก็ยังรักเรา
ก็รักเรา
และคนกลุ่มเก่าก็ยังรักเราอยู่เหมือนเดิม
ก็รักเรา เราก็แต่ว่าเรามีคนรักสองกลุ่ม
คือมัน ใช่มันเป็นสิ่งที่ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วแล้วมันมันคงอยู่กับเราตลอดไปหรือเปล่าถ้าพูดอย่างนี้อืมนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่บ๊อบเนี่ยน่าจะทำงานกับคนมา
อ่า ใช่
ประมาณกี่คนได้อะผมต่องานอบรมหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นร้อย น่าจะเป็นหลายร้อยงานอบรมไหมครับ
อืมมันมัน มันมันเยอะมาก เขาทั้งหมดเราอบรมเอ่อ
อืม
ไอ้ให้ให้องค์ความรู้ต่อคนเป็นวิทยากรเป็นอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นล้านล้านคนนะนะพูดถึงจริงๆอ่า
น่าจะเป็นล้านแล้วแหละนะครับใน
ผมก็จะ หมุนเวียนจะเปลี่ยนเก่ามั่งใหม่มั่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมโอเคครับทีนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับ คนแบบไหนที่จัดการยากที่สุด เวลาที่เราเจอคนแบบไหนนะรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
คนแบบนี้เราจัดการไม่ได้แก้ไขเขาไม่ได้เลย
อ่า คือถ้ามองเอ่อมองแล้วก็วิเคราะห์ได้เลยนะ
ครับ
ก็คือคนที่คิดว่า เป็นศูนย์รวมแห่งจักรวาล
อืม ใช่ครับอันนี้จริงมากเลย
คือข้าเป็นคนที่สุดยอดเป็นสุดยอดมนุษย์แล้วเนี่ย
ครับเออ
อ่าแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อถ้าถ้าแยกผมจะแยกคนออกเป็นหนูเป็นเป็นกระทิงเป็นอินทรีเป็นหมี
อืมหนูกระทิงอินทรีหมี
อ่าประเภทอ่าหนูนี่ประเภทที่เอ่อเป็นคนที่ชอบมีเพื่อน
อ่าหนูนี่คือชอบมีเพื่อนนะครับอ่า
อ่า อ่าอินทรีนี่เป็นคนที่มองกว้างคิดสร้างสรรค์แต่ไม่ค่อยเก็บรายละเอียด
อืม ครับ
อินทรีนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่เอ่อ
มองไกล
จินตนาการเยอะ
จินตนาการอืม
มองไกล หมีก็คือเป็นเก็บรายละเอียด
ครับ
พวกนี้รายละเอียดมากไอ้พวกนักบัญชีพวกอะไรนี่เก็บรายละเอียด
อืม อืม
อ่าแต่กระทิงนี่จะเป็นคนที่นี่แหละ
พุ่งชน
พุ่งชนนะคนแล้วคนแบบแบบกระทิงเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ พูดจาโผงผางรุนแรง
<laughs> อืม
แล้วถ้าเกิดคนเนี้ยเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเนี่ย
อืม
เป็นน้ำล้นแก้วเนี่ย
ครับ
พวกนี้เราจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปยุ่งกับเขา
อืมเราจะทำงานกับเขายากมากเลย
เพราะ อ่าทำงานกับเขายากแต่วิธีการที่จะ ทำงานกับเขามันก็มีอีกวิธีหนึ่ง
อืม
ก็คือเอ่อ เราต้องมอบให้เขาให้เขาโดดเด่นในกิจกรรมต่างๆให้เขามีบทืบาท
อ ม
เวลามาอยู่กับเราเนี่ยเราต้องอยู่ข้างหลัง
อืมอ่า
อ่าเราเราต้องไม่เป็นพระเอก คนเหล่านี้เขาต้องการเป็นพระเอก
ตรงนี้ก็คือเป็นวิธีแก้ไปเลยก็คือถ้าเราเจอคนแบบเนี้ย
ใช
เราก็ใช้ความความที่มั่นใจของเขาความโดดเด่นของเขาให้เขาได้แสดงของเขาเต็มที่เลย
่ ใช่ ให้เขาแสดงออกเขาเต็มที่
อืมเหมือนอย่างวันเนี้ยเราก็จะมีหลายๆคนที่โดดเด่นใช่ไหมที่แบบ
ใช
ที่เรารู้สึกมองว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะกระทิงแน่ๆแล้วเวลาที่เราจะเอาคนพวกนี้ให้อยู่เนี่ยเราก็อย่าไปขวางเขาอีก
่ อ่า เราไปขวางเขา
เราก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรให้โอกาสในการทำให้ให้เขาแสดงตัวเองให้มันเต็มที่
ใช่ พอเขาแสดงไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าพอเขารู้สึกเขายิ่งใหญ่เขาก็จะมีความภาคภูมิใจ
ครับ อืม
อ่าทีนี้พอเขาอยู่ใกล้เราเขาก็อยากมาอยู่ใกล้เรา พออยู่ใกล้เราปุ๊บเขาจะได้มีอะไรที่เขาอยากโชว์เขาจะได้โชว์ได้เลย
อืม อืมนะครับตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนก็คือเราถ้าเราวิเคราะห์คนออก
ครับ อืม ครับ
เราดูคนออกว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยแล้วเราเขาเรียกเรารู้จักการแก้ปัญหาหรือให้โอกาสเขา
อืม
ในแบบที่เขาเป็น
ใช่
ผมว่าตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ ที่ต้องเรียนรู้อะนะอย่างพี่บ๊อบมีประสบการณ์เยอะมากเกี่ยวกับการทำงานกับคนแล้วก็แบบคนเป็นร้อยเป็นพันก็เอาอยู่หมด อืมเท่าที่ผมทำงานกับพี่บ๊อบมาแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจตรงนี้มากๆอ่ะทีนี้ผมขอมา
ครับ
part ปัจจุบัน
อืม
เลยนะครับพี่บ๊อบเนี่ยเริ่มมาทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เยอะนะครับก็อย่างทีมงานที่ผมสัมภาษณ์ไปคราวที่แล้วนะพี่อดอปพี่อเลิร์ตอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับที่ทำงานมาด้วยกันแล้วผมก็เป็นหนึ่งในทีมนะครับที่เข้าไปช่วยกันนะครับ
อืม
พี่บ๊อบมีมุมมองยังไงนะครับกับคนที่การทำงานต่างวัยมากๆนะครับตรงนี้พี่บ๊อบมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ทำงานยากไหมเอ่อต้องเรียนรู้อะไรกับคนที่อายุต่างกันมากๆบ้าง
ก็ หลักของผมก็ต้องมีความเชื่อก่อน
ครับ
มีความเชื่อเป็นหลักก่อนว่า
อืม
คือคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มันที่มันซ่อนอยู่
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของธรรมดา นะครับ
อืม
เจนพวกเนี้ย เขาจะมีมุมมองอะไรที่แตกต่างจากเรา แล้วก็ความคิดความอ่านที่แตกต่างจากเรา
ครับ
และบางอย่าง มันก็ต้องทดสอบมันดูว่า
อืม
เอ่อคนเนี้ย คิดยังไงคนนี้คิดยังไงพอมาอยู่ร่วมกันปุ๊บมันก็จะมองกันออกแล้ว ว่าทุกคนแต่ในกลุ่มที่เราทำเนี่ยเป็นกลุ่มที่หนึ่งฝ่ายดีก่อน
อืมนะ
เขาเป็นกลุ่มที่ฝ่ายดี
เวลาเราเลือกคนเราจะรู้สึกว่าเขาต้องใฝ่ดีมาก่อน
อ่าเป็นฝ่ายดีชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเอง
ครับ
ชอบในสิ่งที่เราชอบด้วย
อันนี้คือวิธีที่พี่บ๊อบเลือกคน
อ่าหนึ่งชอบสิ่งเดียวกัน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถจะถ่ายทอดเทคนิคอะไรบางอย่างให้เขาได้
อืม
และเขาก็จะมีเทคนิคของเขาส่วนตัวเองที่เขาไปคิดค้นขึ้นมาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับคนนี้ชอบสิ่งนี้เก่งสิ่งนี้คนนี้ชอบสิ่งนี้เก่งสิ่งนี้เก่งสิ่งนี้และเวลาเรามาจับรวมกันปุ๊บเนี่ยเราก็จะมอบงานเฉพาะที่เขาที่เขารักที่เขาชอบ
อืม ที่เขา
เขาจะทำอย่างมีความสุข
อืมก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่พี่บ๊อบบอกใช่ไหมครับว่า
อ่า ครับ
เลยเป็นหนูเป็นกระทิงเป็นหมี เราก็เลือกให้ถูกว่าเฮ้ยคนคนนี้ควรจะใช้งานเขาแบบไหน
ใช่ ใช่ ครับแต่ความคิดของเขาเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาจะคิดอีกแบบกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม อ๋อจะคิดอีกแบบหนึ่งเลย
คิดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความโดดเด่นที่เขาต้องการก็คือเรื่องของการได้ใช้ความสามารถของเขาอย่างเต็มที่เต็มที่เต็มที่
อืมนะครับ
อ่าเราก็ต้องปล่อยให้เขาทำ
อืม
ให้เขาทำแล้วเราก็จะมาสรุปกันทีว่าเออที่ทำแล้วไอ้ตรงนี้มันแก้ไขต้องแก้ไขนะต้องแก้ไขนะ
อืม
แล้วเขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองมันก็ง่ายต่อ กับการที่จะมาทำงานร่วมกัน
โอ้ อืมนะครับก็หวังว่าจะได้ไอเดียหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงไม่รู้ว่ามีคอมเมนต์อะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ามีแต่สวัสดีเข้ามาไม่มีคำถามเข้ามาเลยวันนี้สามารถถามได้นะครับว่าเอ้ยทำงานกับคนนู่นนี่นั่นเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างครับใครมีปัญหาที่เกี่ยวกับการทำงานกับคนนะครับสามารถส่งเข้ามาเดี๋ยวตอนท้ายจะให้พี่บ๊อบลอง
อืม ครับ อืม
ตอบคำถามดูนะครับอ่ะ
ครับได้ได้ได้
ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลองพิมพ์กันเข้ามานะครับอ่ะทีนี้นะถามต่อนะครับพอทำงานกับร่วมกับเด็กๆแล้วตอนนี้มันมีความต่างวัยเกิดขึ้น
ครับ อืม
งั้นผมถามพี่บ๊อบนิดนึงว่าการทำงานกับคนช่วงอายุแต่ละช่วงอายุเนี่ยมีผลไหมต่างกันบ้างไหมแล้ว แล้วแล้วแต่ละช่วงอายุนี่มีความยากง่ายยังไงบ้าง แบบไหนง่ายสุดแบบไหนยากสุด
ครับ คือ ไอ้ยากที่สุดก็คือชุด ช่วงเยาวชน
อืมช่วงที่เป็นเด็กใช่ไหมครับ
อ่าเยาวชน ถ้าเป็นเด็กเนี่ย เราไปอบรมเด็กอบรมบ่อยเด็กๆก็สั่งทำอะไรก็ทำใช่ไหม
ครับ ค่ะ
แต่ถ้าเอ่อมาอีกวัยหนึ่งก็คือวัย เอ่อวัยเยาวชนวัยรุ่นเนี่ย
เยาวชนที่
ซึ่งเยาวชนเนี่ยเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงความคิดที่ที่ค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ทันสมัยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาคิดว่ามันทันสมัย อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องเยาวชนเนี่ยความสนใจของเขาบางทีเราไม่รู้ลึกจริงๆว่าเขาสนใจอะไร
ครับ
อ่า ก็อันนี้อาจจะเป็นความยากนิดหนึ่ง
อืม
เพราะเขาจะเปลี่ยนแปลงทางเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เนี่ยเขาจะบ่อยมาก
อืมใช่ครับเพราะยิ่งเด็กสมัยนี้คือ แป๊บเดียวไปแล้วแป๊บเดียวไป่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ค่อนข้างจะเร็ว
ใช จะเหมือนจะจะบอกว่าสมาธิสั้นหรือเปล่า
ครับ
จริงๆมันก็ไม่ใช่นะแต่ความสนใจของเขาเนี่ยสนใจใจจดใจจ่ออยู่บางเรื่องเท่านั้น
อืม
อย่างผมสอนที่มหาลัย
ครับ
อ่าก็จะสอนลูกศิษย์ที่ต่างวัยกัน
ครับ
ครับแต่คนพวกนี้เขาจะอยู่กับโซเชียล
อืม
แล้วเวลาคุยถ้าเราคุยไอ้สิ่งที่เขาเขาไม่สนใจเลยเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเหมือนเขาไม่รับ
อืมต้องเราก็ต้องปรับตัวด้วยการที่เราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องศึกษาเขาเรียกว่าอะไรศึกษาโลกของเขาด้วย
อ่า ต้อง เราต้องปรับตัว ใช่
ศึกษาโลกของเราด้วยแล้วก็เอาโลกของเราไป merge กันใช่ไหม
ถ้าไปคุย ถ้าเราไปคุยเรื่องของเขาอ่ะ
ครับ
เขาจะคุยด้วย
อา อืม ก็คือเราก็ไปคุยถึงเรื่องของเขา
ใช่
ง่ายๆเลยคือถ้าเราอยากจะเข้ากับคนกลุ่มนี้ให้ได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไร
เขาต้องการอะไร
เขามีปัญหาอะไรเขาต้องการแก้ไขอะไรเราก็เข้าไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
อืม อ่า
อ๋อ
บางทีก็ต้องฟังเขา
ครับ
เพราะการฟังนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม อืมฟังแล้วก็ไปศึกษาเพิ่ม
อ่า เพราะบางคนเนี่ยเวลาเขาเล่าเรื่องอะไรเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไร้สาระเราไม่ค่อยอยากฟังเราก็จะตัดบทบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ฟังเขาฟังเขา
ครับ อืม ครับ อืม
ฟังแล้วก็เข้าใจเขาอย่างจริงจังว่าเออจริงๆแล้วเขามุมมองเขาคิดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็ตัดความอคติออกมาให้ได้ ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยบางทีอาจจะไม่
อืม
ไม่ไม่ได้ถูกใจเราหรือไม่ได้ถูกใจสิ่งสังคม
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องยอมรับว่าอันนี้มันเป็นความคิดของเขา
เป็นหนึ่งความคิดที่ ที่ออกมาจากตัวเขาและเราต้องยอมรับแล้วก็ช่วย
ใช่
ช่วยตบให้เข้าที่เข้าทางถ้าบางคำบางความคิดที่มันไม่ถูกต้อง
อืม เออจริงๆเราเราก็อาจจะไม่ต้องไปตบก็ได้เพราะมันเป็นความคิดของเขาอะ
อืม อืม
แต่เราอาจจะให้ให้แนวคิดเขาว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะ
ให้ทางเลือก
ให้ให้เขาไปคิดเองต่อ
อืม
ให้เขาไปคิดเองต่อโดยโยนโจทย์ให้เขาไปคิด
อืม
เพราะเด็กเขาชอบคิดอ่ะ
อื ม
อ่า
ครับ
บางทีเราก็ตั้งคำถามให้เขาไปคิดต่อ
อืม
ว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันเป็นยังไงแล้วอย่างนี้จะทำไงอย่างนี้จะทำไง
ครับ
อ่า
อืมก็
พอเขามีโอกาสได้คิดก็อาจจะชื่นชมเขาเวลาเขาเขา เขาต้องการการชื่นชม
ครับ
ว่าโอเคว่าเออคุณคิดว่าคุณใช้ได้นะ
อืมใช่ๆครับ
อะไรประมาณนี้
เพราะว่าเด็กสมัยนี้ต้องการมากเลยว่าเขาเขาทำดีหรือเขาทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง
อืม
เราก็เริ่มรู้จักในเรื่องของการชื่น่ชม
ใช
อืม เพราะฉะนั้น อะ อันนี้ผมก็ขอช่วงท้ายนะครับ ขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเค นะ ตอนนี้ภายมา ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้ว <chuckles> เรากะว่าจะมาคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืมอืม
เป็นแบบ อ่า ง่ายๆ เร็วๆนะครับ อ่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะถามว่า พี่บ๊อบอยากจะฝากอะไรไหมกับ คนที่ คนที่อยากจะ คนที่ต้องทำงานกับคน ถ้าสมมุติผมจะต้องไปทำงานกับใครอีกคนนึง
อืม
พี่บ๊อบอยากจะฝากอะไรกับผมไหมที่แบบให้เราไปสร้าง เขาเรียกว่าอะไร ไปสร้างสังคมดีๆต่อไป เออ เราควรจะมีแนวคิดแบบไหน
ก็
หรือเราควรจะต้องคิดแบบไหน เราจะควรจะต้องมีอะไรเป็นหลักสักอย่างหนึ่งที่เราจะไปทำงานกับคนอื่นต่อได้
คือหลัก หลักที่เราใช้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า
ครับ
จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมันเปลี่ยนกันไม่ได้
อืม
คนที่เขาคิดอย่างนั้นเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น อ่าแต่สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนได้ต้องเปลี่ยนกับตัวเขาเองมันจะระเบิดจากข้างในเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่าง เราอาจจะเป็นตัวอย่างให้เขาได้
ครับ
หรือเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้เท่านั้นเอง
อืม
เขาก็จะจะเลือกเองว่าเขาต้องการไอดอลคนไหน
อืม
เขาต้องการฮีโร่แบบไหน
อืม
เขาจะเลือกของเขาเองเพราะมนุษย์ทุกคนเลือกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราอาจจะเป็นคนชี้ทางให้เขาว่าเฮ้ยถ้าคุณชอบอย่างนี้นะ
อืม
คุณก็ลองลองคิดอย่างนี้ดูซิอย่างนี้ดูซิอ่า
ครับ อืม
แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรา จะต้องเป็นต้นแบบ ต้นแบบด้านด้านขาวหรือด้านความดี
ด้านความดี
อ่า
อืม
ด้านการทำงานที่มีอุดมการณ์ แล้วก็มีความจริงใจต่อผู้อื่น
อืม
ไอ้จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เราทำมาแล้วก็อยากจะฝากว่ามนุษย์ทุกคนต้องจริงใจ ปรารถนาดีต่อคนอื่นบ้าง
อืม นะครับ ซึ่ง พอฟังตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่าใช่เลย คือตอนนี้ที่ผมกำลังทำออนไลน์หรือทำอะไรตรงเนี้ย แล้วก็หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาดูในตอนเนี้ย ผมเชื่อเลยว่าเรามีแนวคิดตรงนี้อยู่ด้วยนะครับที่บ๊อบบอกคือตรงกันเลย
อืม ครับ
แล้วรู้สึกว่า เออ ที่เราทำมาเนี่ย มันคือทางที่แบบใช่แล้ว ทางที่ดีแล้ว คือเราออกมาแชร์เรื่องดีๆให้กับผู้คนเพื่อให้เขาเลือกเองว่า เฮ้ย เขาจะมีเราเป็นต้นแบบหรือเปล่า
ใช่ ใช่
เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เราแค่แสดงด้านดีของเราออกมา เราแสดงความรู้ แสดงความสิ่งที่มีความสามารถในตัวเองออกมา
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
เขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกเรา อันนี้อยู่ที่เขาเราไป
อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
พยายามจะดึงเขามาให้เลือกเราเท่าไหร่
ครับ
คงไม่ได้
ไม่ได้
อ่า นะครับ นี่คือหลักคิดข้อสุดท้ายผมมองว่า เออ เรื่องตรงนี้คือเรื่องที่จริงมาก แล้วมันเรื่อง มันเป็นเรื่องเหมือนสัจธรรมนิดนึง
ได้
ที่ทุกคนต้องเจออะ แล้วผมมองว่าพี่บ๊อบสรุปเมื่อกี้ได้ ได้ดีมากๆ โอเคนะ
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวผมขอลาทุกคนไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเริ่มมี
มีเสียงเข้ามาแล้ว
พี่ๆที่อบรมเนี่ยนะครับ เริ่มเข้ามาทันเบรกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือให้เห็นบรรยากาศจริงๆเลยเราก็คุยกันแบบ
อืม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 
สบายๆนะครับงั้นมีคำถามอะไรบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคไม่มีคำถามอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดมีคำถามอะไรเข้ามาช่วงท้ายๆก็ได้นะครับตอนนี้มีคนดูอยู่เจ็ดคนนะครับเมื่อกี้ช่วงพีคๆน่าจะเป็นสิบคนอยู่เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณพี่บ๊อบด้วยนะครับที่มานั่งคุยกันในวันนี้แล้วก็ผมว่าได้แนวคิดได้ไอเดียในเรื่องของการเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้อย่างแน่นอนโอเคนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมอืม ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ